สวัสดีครับ ชีวิต พ่อค้าแม่ค้านะครับช่วงนี้เจอกระแสช่วง โควิดนะครับก็ต้อง สู้แล้วก็ฝ่าฟันกันไปนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เป็นการขึ้นลงของธุรกิจ ช่วงนี้นะครับก็ต้องทำใจนะครับ ก็ต้อง สู้กันไปนะครับประคับประคองไปนะครับ แม้ว่า ความผันผวนด้านเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็เชื้อ โรคโควิดที่ประเดประดังเข้ามานะครับ พ่อค้าทั้งหลายเราก็ต้องฝ่าฟันแล้วก็ ข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับ มันไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่เมืองไทยนะครับ มันเป็นทั้งโลกนะครับ เราก็ต้องสู้ให้ถูกหลักวิชานะครับเชื่อฟังคุณหมอนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักพุทธวิธีนะครับ หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญนะครับ แก้ไข เวรกรรมนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ